มึงก็รู้สไตล์กูเดชบ๊อบ
รู้
รอดตัวเดียวไปแล้วจ้า
<laughs>
40 คนเรื่องของมึงอะ
จำได้ขึ้นใจไม่ต้องพูด ปล่อยโดนอยู่คนเดียวเลย
ใครจะจักอะไรก็เรื่องของมึงกูไปก่อนแล้ว
ถ้าไฟไหม้อ่ะหนีคนแรกอ่ะอ๋อ
โอ้ไม่มีอ่ะ มาเล่น airdrop ไหมครับ 1% มาเล่นไหม
แก๊งน่าจะมีไฟครับน่าจะมาครับผม
เฮ้ยไอยชักว่าวมะรึงพาพวกกรูมาดูอะไรวะ
อ๋อครับ
แย่หนึ่งหนึ่งนะครับ
ไปหาอะไรปัญญาอ่อนๆทำดิไอโง่ไอยควยไอโครกสวะไฟเอ็มควยนน
เอา
49กระด้าลม
เอาอีก เอา โดนอีกแล้ว มาคนเดียวเองเหรอครับเนี่ยอ๋อ อันนี้เราอยู่ฝั่งไหนครับอยู่ฝั่งบอสหวังหรือฝั่งบอสบางบอลครับ
อันนี้จอมยุทธอันนี้จอมยุทธ
ได้นะครับ
อ๋อจะสายกลางเลยดิอันนี้
สายกลางสายกลาง
นะครับผมอยู่ฝั่งบอสเทลครับ
สายกลางเลยเนี่ย นั่น บอสเทลทำเผยอีกแล้ว กูบอกมึงแล้วไงอยู่นู่นสนุกกว่าเยอะไม่มีหัวมาคอยกำกับอ่ะอิสรภาพเว้ย เนี่ยอยู่ที่นี่ไปเดี๋ยวไอ้บอลก็ไอ้นี่มีบังคับนู่นบังคับนี่ใช่ปะล่ะห้ามนี่ห้ามนี่อยู่นั่นแน่
ไม่ใช่ครับพี่ ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
อยู่ที่อื่นไม่เสรีไม่น้องพี่บอกแล้วเลี้ยว
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่เนาะ
ครับใช่
ทำไมมึงไม่ห้ามความคิดคนในแก๊งหน่อยวะฮะหรือใจมึงคิดว่ามึงลอยลำไปอยู่จอมยุทธแล้ว
ฟาร์มเอดีหมด
ไม่ใช่พี่ดูเสียงผมดิ
จะแตกแล้วนี่โดนยำอาวุธไปนี่จะแตกแล้วนี่ใช่ไหม
ก็ เป็นอะไรอ่ะก็เป็นอะไรอ่ะเสียงมึงเป็นอะไรอ่ะ
คือ คือเสียงผมมันก็ไม่มีใครบอกอะไรอยู่แล้วมันเป็นเด็กเนาะ
มันก็ห้ามได้
โจ้มันเอดีหมดใช่ไหม
อ๋อเด็กน้อยโดนบางบัวเนาะ
เออ คือหน้าที่ผมมีแค่ด่านในเกมก็พอแล้วผมสนุกก็แค่นี้พอละ
ถูกต้องงี้ดิถอดสมองเล่นไม่แล้วที่นู่นแตกจริงไหมเนี่ยอันนี้
ผมโดนปลด whitelist เว้ยที่นู่น
อ๋อโดนบทเรื่อง
เขาบอกว่าปลด whitelist แก๊งจอมยุทธอะไรไม่รู้
อ้าวปวดทำไมอ่ะ
กำลังนั่งไม่รู้กำลังนั่งตอตอไอ้นั่นอะทำเสียง นี่อยู่แล้วนะก็โดนปลด
อ๋อแก๊งแตกเหรอหรือโดนหรือยุบวะ
ผมว่าที่นี่ที่นู่นมีทรงมากกว่านะ
อ๋อแล้วทำไมมึงโดนปลดไปดิล่ะ
ไม่รู้
อ๋อ มีทรงเหรอได้ข่าวโดนยำบุตรไป10 กว่าคนมีทรงไหนวะเนี่ย
ฟังนะของเท่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เอ้ย มึงยังมีปัญญาไปเท่าเขาเหรอเขาอยู่มาตั้งนาน หืม
player แบบพวกพรีเมียร์ลีกเขาเล่นลีกอูดเอาใจแบบสนับแข้งธรรมดาเขาก็ชนะเรา
อ๋อ <laughs> ลีเกิด เหมือนไปทรมานตัวเองอ่ะน้อง เหมือนมึงสู้กับพระเจ้าอยู่อ่ะ
แล้วทำไมมึงไม่ห้ามวะฮะ
ทำไงอะพี่
มึงไม่ห้ามมึงไม่เบรกหน่อยวะฮะ
ไม่สนแล้วตอนเนี้ยจอมยุทธอย่างเดียวทั้งใจ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไม
ไอ้เหี้ยเรียวตาเขนะไอสัตว์เล็งขึ้นเสายัดแม่โดด4-5 รอบ
มึงห้ามใครไม่ได้มึงก็ห้ามน้องบีมหน่อยดิเพื่อนรักอ่ะ
เอาปะเนี่ยหรือว่าแพ้
มึงต้องกล้าพูดให้น้องแบบว่า บีมเพื่อนเป็นไรอะใจเย็นเพื่อน
ไอ้ดับเว้ยดับเว้ย
ไอ้บีมมึงเป็นไรอ่ะถามแค่นี้ก็ได้มันก็ฉุกคิดแล้ว
มึงเกิดเลยนะเว้ย
ตัดหน้าทำไม
เออ
มึงได้ช็อตเกิดเลยนะ
มึงเห็นไหมเวลามันเจียวจ้าวมึงเห็นใช่ไหมมึงเห็นใช่ไหม
ครับพี่
เออแล้วเวลาไอ้บอลมามันเป็นไงอ่ะ มึงก็ถามมันสิมันเป็นอะไร
แน่เลยใช่ไหมหมดมันจะเล่นในโจโจ้อ่ะ
มึงบอกให้มันไปคุยกับมันสิ
อีกแล้ว
ถ้ามันอึดอัดอ่ะ
แล้วไอ้คนชื่อบีมเนี่ยบอกไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวด่างงัดร้านเลยเพื่อน
เอาหน้าไม้นะนายเพื่อน
ไอ้นายมันเอาเพื่อน
มันบอกว่าจะส่งกูบา
เดี๋ยวจ้ามันเอวเอวเอวนะ
ด่างงัดร้าน
เห็นไอ้บอลมา
กูก่อนนะกูเลยใส่
เหลือสองนิ้วกันหมดอ่ะ
มันพูดว่าอะไรวะบ๊อบตอนเราแบบฟังอ่ะกูได้ยินมันพูดไม่ออกใครจะพักก็พักอะไรวะ
ใครจะพักมาทางกูเลยอะไรสักอย่าง เพื่ออะไรอ่ะ
ถ้ามึงเลือกบอสหว่างกับบอสบอลเนี่ยมึงต้องเลือกด้วยน้องตอนนี้มันแตกเป็นสองกลุ่ม
ตอนนี้มันเป็นสอง
จอมยุทธตัดออกไปเลยคนละเมือง
สมมติไม่มีจอมยุทธอ่ะ
ไม่เกี่ยวน้อง
มึงต้องเลือกกันนะคือบอสหว่างหรือบอสบอลอ่ะตอนเนี้ย
มันก็ต้องพี่บอลอยู่แล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ย
แสดงว่าเมื่อกี้มึงไม่ได้ไปเข้าแถวคนพักใช่ไหม
ผมยังถีบแฟชั่นอยู่เลย
เถียดแฟชั่น
เพราะที่มัน
เฮ้ยเถียวมันได้นี่เนี่ยมือดีเนี่ยดูทรงแหละ
อันนี้ต้นตำรับในไอ้กันน้องอ่ะใช่ไหมมึงใช่ไหมอ่ะใช่ไหม
ใช่พี่จ้ะ
ขอฟังนิแบบต้นตำรับอ่ะ
ดูมือไอ้กระเจ้าไอ้กันน้อง
คือที่อะไรไอ้กันน้องคืออะไร
พี่จะพูดไอ้น้องไงแต่มันเป็นจังหวะกระดกลิ้นสั้นไง
อ๋อ มันก็เลย
ไอ้กันน้อง
ไปใช่ไหม
แต่
มันดีแล้วเด็กๆแก๊งไม่ขี้โวยวายอะไรอย่างเงี้ยนะดูสงบดีแล้วบ๊อบเนาะ
มีเหมือนกัน แต่มันทำอะไรไม่ได้
อ๋อ อำนาจไม่ถึงใช่ไหม
ถึงหูปุ๊บผมก็บอกเลยอะ
บอกว่า
เอาถ้าเนี่ยมันรอก็ต้องรออ่ะถามไม่งอกดิ ไม่งอกไอ้ปิ้งงั้นน่าจะรู้
โอ้ยเดี๋ยวเจอเซอร์ไพรส์แน่เลยวะ
เฮ้ยแก๊งเราก็เคยเบียวเรื่องมีดไฟหนีกูจำได้เลยแบบนี้เลยนะแบบเฮ้ยจำได้แล้ว แต่กูอยู่ไม่อยู่อ่ะมันน่าจะฮากว่านี้
เลย
คุย
อยู่ด้วยวันนั้นน่ะ
ร้างคนออน
น่าจะฮาว่ะ
ระเบิด
ก็จริงแต่ไม่มีสตอรี่ก็ร้างเหมือน
ไอ้นุ่น
ต้นได้
มีคลิปไปยังแบบมีสคริปต์แล้วตีติดตอนนั้นเลยอ่ะโอ้โห
กระน้อง
ทำได้ที่ไหนอ่ะ
ตอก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 
ขอบคุณโนเน่ครับ
ปรับสดอะปรับสดอะมันคิดไปถึงขั้นนั่นอะคิดดูว่าแบบ
มั่นใจไอบอลไม่ทำแต่เต่าไม่แน่
เอาไปดิสแบทเทิลลีกเขาทำไมอะ
เอาไม่หมายถึงที่นี่ดิเอ้ยขอเนี่ย
เฮ้ยโนปืนโนปืนเว้ย
เฮ้ยอยากได้ปืนดิให้ก่อนได้น้อย ไอ้พวกนี้มันเร็วเดียวกันเลยนี่วะ
ไอ้กันน้อง
น้องแม่งเลียวอ่ะพี่ชอบอ่ะน้องไม่ได้มา
ไอ้กันน้อง
ไอ้น้อง
สวัสดีครับคนเร็วมาแล้ว
ไอ้กันน้อง
คนเร็วมาแล้ว
น้อง
เฮ้ยเพื่อนอ่ะเอาหน่อย
ไปกูดูคลิปพี่ดุ๊กตอนได้แชมป์อ่ะ
ยาย
นี่ไงคลิปพี่ดุ๊กตอนแรก
คนเร็วมาแล้ว คนเร็วมาแล้ว
ไอ้กันน้อง น้อง
ไอ้กันน้อง
สวัสดีครับคนเร็วมาแล้วมึงโดนกูสิไอ้เหี้ยกระตอก
ชุบบอลชุบบอลชุบบอล
โอเคครับพี่
แทงเงินโต้ชุบบอล
ได้ครับพี่
ไอ้นี่ตีพวกลีอูดบ่อยนะเนี่ยฝีมือ drop เลยน้อง บอกแล้ว
มึงโดนสิเฮีย
เป็นไร แล้วศพมากองหน่อยพวกนี้คือพวกเหลือรอดเว้ยชุบเลยก็ได้พวกนี้เลียวพวกนี้เลียว พวกนี้อยู่ข้างน้องบอลกูต้องนี้เดี๋ยวน้องเลียวพี่ชอบ <coughs> ไม่ว่าหัวแก๊งจะบัดซบแค่ไหนก็พร้อมจะยืนเคียงข้างต้องอย่างนี้น้องชายเอาไม่เกิดวะ
เดี๋ยวครับแตงครับเฮีย
เฮ้ยถ้ากูเป็นแบบไอ้บอลพวกมึงจะอยู่กับกูปะวะ บอสที่พึ่งพายส้นตีนอะไรไม่ได้สักอย่างอะ
ริว
สุดท้ายบอสก็ไม่
เลขอะไรครับ
แต่พี่เขาบอกไม่เห็นช่วยอะไรนะครับพี่เนี่ยพี่ร่างบืนเลย
โอ้ยเยสแฟชั่นเยส
ครับผมครับผม
พวกมึงน้อยใจกันว่าป้าที่มีกูแล้วกูช่วยอะไรพวกมึงไม่ได้เลยอ่ะ
ได้ประเด็นเปิดกูได้ประเด็นเปิดกู
ขอบคุณพอแล้วกดชื่อหน่อยนะฮะ
ตอนนี้ก็ไม่ต่างกันครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็ไม่ต่างกัน
รอเล่นครับรอเล่น
แบดบอย
แล้วเช็คแล้วเช็คแล้ว
พี่แบร์อยู่ไหนอ่ะผมจะเอาของร้านให้
มึงรู้สึกน้อยใจไหมเวลามีเรื่องทีไรกูเป็นไส้ศึกตลอดเลยอ่ะ
ร้านแดงอยู่ร้านแดง
เจอเบลล่างไหมพี่
ร้านแดง
ไม่ครับ
ไม่ว่าจะตีกับ MK หรือว่าแก๊งไหนก็ตาม ทุกครั้งที่กูเล่น story กูสาปแช่งให้พวกมึงแพ้ทุกวันเลยมึงรู้ตัวไหม
แสดงว่าวาจาบอสยังศักดิ์สิทธิ์ไม่พอเพราะไม่เคยแพ้
<laughs>